สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับ มีลูกหมาตัวหนึ่งครับ คือมีคนปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยทิ้งไว้นะครับ น่าสงสารมากเลยครับ มันโซซัดโซเซมานะครับ ขอข้าวกิน สงสารมันนะครับ ดูข้าวสงสัยปกติมันไม่เคยกินข้าวแบบนี้นะครับ กินข้าวเจ้าแล้วมันติดคอมันนะฮะติดเหงือกมันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สีดำนะครับ สีดำ ใครจะเอาไปเลี้ยงก็บอกนะครับ มันมาขออยู่แล้วมั้งครับ มันหลงทางมาหรือเปล่า หรือว่ามีคนเอามาทิ้งไว้นะครับ ส่วนมากที่นี่ เขาจะเอา ลูกหมามาทิ้งไว้นะครับ คือลูกหมามันเกิดตามธรรมชาตินะครับ หลายตัวครับ สงสัยเจ้าของเลี้ยงไม่เลี้ยง สงสัยเจ้าของจะไม่มีปัญญาเลี้ยง ก็เลยเอามาทิ้งตามป่านะครับ มันหมามันต้องมีเจ้าของครับ มันอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ โอ้มันติดเหงือกมาแล้วครับ <laughs> ติดเหงือกมาแล้วครับเนี่ย ข้าวติดเหงือกมันเลยครับ ทำไงดีล่ะทีนี้ จะช่วยยังไงอ่ะ ข้าวผสมปลานะครับ เป็นปลาแห้งครับ ทำไงอ่ะ ดูว่ามันจะมีปัญญาทำอะไรไหม น่าสงสารนะครับ น่าสงสารมันนะครับ ข้าวก็ร้อนด้วยครับ สงสารมัน เพิ่งหุงข้าวเสร็จนะครับ มันโซซัดโซเซมานะครับ ปกติผมก็มีหมาอยู่แล้วนะครับ มีลูกสุนัขอยู่แล้ว แต่มันโต ครับ นี่คือ ท่านหลงครับ อันนี้ก็หลงมาครับ จึงใช้ให้ชื่อว่าหลง ปูหลง เป็นปู่แล้วนะครับ เนี่ย5 ปีแล้วครับ ที่มาอยู่กับผมเนี่ย หลงมาเหมือนกัน ท่านหลง แต่ไม่ค่อยได้อยู่ครับ มันจะไปติดสาวแล้วก็ไม่ยอมมา ทีนี้พอหิวมาก็กลับมาก็บาดแผลเต็มตัว นะครับ บาดแผลเต็มตัว นี่ครับนี่คู่มันที่มาที่มันหลงมานะครับ วันนี้ ก็เรียกข้าวให้กิน น่าสงสารนะครับ ตัวยังเล็กอยู่เลย ใครจะเอามาเลี้ยงก็ ใครจะเอาไปเลี้ยงก็บอกแล้วครับ เราทิ้งไม่ได้ครับ มันไม่ยอมไปนะครับ มันหมามันต้องมีเจ้าของครับ มันอยู่คนเดียวไม่ได้ มันหากินคนเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องมีเจ้าของแล้วคนพาไปหากิน หรือไม่ก็หาข้าวให้มันกินครับ ข้าวยังติดเหงือกอยู่เลยครับ อันนี้หมาผมครับ อันนี้จีจี้ครับ จีจี้จีจี้ จีจี้ครับตัวเนี้ย แต่ว่า ก็ทำเรื่องให้เจ้าของ พอสมควรนะครับ ไปกัดไก่ ครับมันจะไปคาบไก่เข้ามาแล้วมันยังไม่ไก่ยังไม่ตายนะครับ มันจะคาบมาถึงบ้านเลย ไก่ยังไม่ตายเจ้าของก็วิ่งตามมา ทำให้เราแบบ ต้องแบบ ผิดใจกันกับชาวบ้านนะครับ มันก็คงคาบให้เจ้าของบ้างครับ มันไปคาบ ตามทุ่งนะครับ ที่ไก่เขาปล่อยนะครับ ไก่เลี้ยง <laughs> ครับทีนี้กลับมาดู ไอ้ตัวเล็กกินข้าวเสร็จยัง สงสารนะครับ เล็กนิดเดียว นะครับกินข้าวยังไม่เป็นเลย ที่อื่นสงสัยเขาให้กินข้าวเหนียวครับ ก็มากินข้าวเจ้า ติดคอ ข้าวเหนียวมันจะเป็นก้อนนะครับมันกัดทีเดียว กลืนเลย แต่ข้าวเจ้ามันกัดไม่ได้ มันต้องใช้ลิ้น ตัวนี้ท่านหลง ตัวนี้ท่านหลง หิวครับหิว ไม่มาเป็นอาทิตย์แล้วครับกลับมาวันนี้ ไปติดสาวที่ไหนไม่รู้ หลง หลง นี่ครับ เรียกชื่อปั๊บ หันหลังปั๊บหันหน้ามาเลย ปูหลง อันนี้ก็5 ปีที่แล้วนะครับ หลงทางมา ตัวนี้น่าสงสารนะครับผอมเก่งเลย ต้องเลี้ยงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะครับ